กำลังรอเอกสารจากกกตส่งมาที่บ้านนะคะว่า ร้องในหัวข้อไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือ ยังเรียกว่ายังอาจจะไม่ได้ถูกรับรองเพราะว่ามีเรื่องที่ต้องร้องเรียนอยู่เนาะแต่ว่าเราก็พร้อมที่จะชี้แจงในทุกๆข้อที่ร้องเรียนมาแล้วจริงๆคือมันยังอยู่ในระยะเวลาหกสิบวันภายในการเอ่อภายในการรับรองอยู่ก็คือถ้าสมมติว่าเอ่อได้รับหนังสือเสร็จปุ๊บแล้วเราไปชี้แจงโอเคแล้วถ้าไม่มีมูลเรื่องก็อาจจะถูกปัดตกไปแต่ว่าถ้ามีมูลก็อาจจะต้องดำเนินการยังไงก็ว่ากันต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้รับหนังสือนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าได้รับหนังสือมาแล้วเนี่ยคือทุกเรื่องเราสามารถชี้แจงได้หมดแล้วก็ถ้าชี้แจงเอ่อได้ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีปัญหาก็คิดว่ายังอยู่ในช่วงเวลาในการรับรองหกสิบวันอยู่
แล้วตอนนี้ทางพรรคให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ก็ทางพรรคก็แจ้งมาว่าถ้าสมมติว่าเอกสารมาถึงที่บ้านแล้วเมื่อไหร่ก็ก็ให้ก็ให้แจ้งทางพรรคได้เลย ก็เดี๋ยวจัดทีมกฎหมายไปเอ่อติดตามหรือว่าจะต้องทำยังไงอะไรต่อก็เดี๋ยวว่ากัน
ดูจากบุคคลที่มีรายงานว่าถูกแขวนของก้าวไกลเนี่ยรวมถึงพรรคร่วมด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันจะส่งผลต่อการโหวตหรือว่าต่อการขับเคลื่อน ของพรรคเราไหมครับต่อไป
อ๋อคือไอคิดว่าเอ่อทุกรายชื่อที่ที่ที่โดนร้องเรียนเนี่ยนะคะคือยังไงเรื่องร้องเรียนเนี่ยมันมีอยู่แล้วหรอเนาะเพราะว่าเราเราเอ่อเป็นเป็นผู้ชนะก็ต้องต้องถูกร้องเรียนไอคิดว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยรอดูก่อนว่าแต่ละเรื่องเนี่ยคือเป็นเรื่องไหนบ้างนะคะแล้วก็ไอคิดว่าทุกเรื่องเนี่ยมันสามารถเอ่อชี้แจงได้หมดนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าชี้แจงแล้วเอ่อข้อเรียกข้อร้องเรียนเนี่ยถูกปัดตกไปสุดท้ายมันยังอยู่ในระยะเวลาหกสิบวันภายใต้การรับรองอยู่แล้วก็ถ้าถ้า ถ้าสมมติว่าชี้แจงได้นะคะก็สามารถเอ่อรับรองได้แล้วก็เข้าไปเข้าสภาโหวตโหวตเลือกได้ปกติเลย
อย่างเบื้องต้นยังไม่ได้มีการแบบเก็งใช่ไหมครับว่าคำร้องที่ออกมานี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไหนหรือว่าเป็นประมาณไหนได้
เออจริงๆแล้วก็ ยังไม่ได้เก่งเลยค่ะว่าเป็นเรื่องไหนแต่ว่าก็พยายามดูดูไว้เหมือนกันว่าว่าว่ามันจะเข้าในหัวข้อไหนได้บ้างแล้วก็หาเอกสารเตรียมไว้ค่ะ
ครับ
ไม่กังวลใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่กังวลค่ะก็เพราะว่าจริงๆมันมันมันถูกร้องกันเอ่อเจ็ดสิบเอ็ดเขตเนาะแต่ว่าโอเคก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ที่เป็นห่วงเขตไอซ์นะคะแล้วก็เอ่อก็คิดว่าก็มีเรื่องร้องเรียนอะไรมาก็คือคงคงต้องชี้แจงกันไปเพราะว่าก็อันนี้น่าจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะก้อนกรวดเล็กๆในรองเท้าคือก้าวไกลหรือว่าผู้สมัครจากก้าวไกลเองคงต้องเจออะไรเยอะนะคะในอนาคตเพราะว่าคืออย่างที่ทุกคนก็เห็นกันแล้วพอตั้งแต่เราชนะมาเนี่ยก็งานเข้าไม่หยุดนะคะก็อยากจะให้ทุกคนทำใจให้ชินเอาไว้เลยว่าเมื่อเราเป็นฝ่ายที่ต่อสู้เอาอำนาจกลับมาสู่มือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนน่ะเรื่องเหล่านี้คือเรื่องที่ก้าวไกลต้องเจอเรื่องที่พี่ทิมต้องเจอเรื่องที่สสของก้าวไกลต้องเจอแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากๆยังไงก็ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเอ่อไม่สบายใจนะคะเพราะว่ายังไงเราจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนมันคงไม่มีอะไรมาเหยุดยั้งนะคะพลังที่เหลือล้นอันนี้ที่ประชาชนส่งมาให้พวกเราได้แล้วก็ยังไงก็อยากจะให้ทำใจให้ชินเอาไว้เลยค่ะเพราะว่าในอนาคตเราต้องเจอเรื่องแบบนี้กันอีกเยอะที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่สบายใจแต่ก็อยากให้อยากให้รู้เอาไว้ว่ายังไงเราเราเรากอดคอต่อสู้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าท้อ อย่าท้อกับเรื่องอะไรเล็กๆแบบนี้อย่าไปให้มันรบกวนรำคาญใจเพราะว่าต่อไปเราต้องเจออะไรอีกเยอะค่ะ
ซึ่งระหว่างนี้คุณไอซ์ก็ยังยืนยันที่จะลงพื้นที่แม้จะยังไม่ประกาศรับรอง
ค่ะก็จริงๆคือก็ลงตั้งแต่วันแรกที่ได้รับเรื่องมานะพี่ตั้งแต่สิบห้าจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีวันไหนที่ไปหยุดเจอพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยเพราะว่าเรายืนยันค่ะว่าคือหลังเลือกตั้งมาเนี่ยเงินเดือนสสถูกจ่ายแล้วเนาะเราเพื่อทำให้ประชาชนได้ผลประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าคุ้มภาษีเขามากที่สุดในเมื่อกกตไม่ใช่กกตในเมื่อได้รับเงินเดือนตั้งแต่วันแรกที่ได้รับเลือกมาแล้วเราก็ควรที่จะเริ่มทำงานเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้กกตรับรองนี่คือการตอบแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มอบความไว้วางใจให้เรามาได้ดีที่สุดก็คือเริ่มทำงานเริ่มทำงานทันที ขอบคุณ จริงๆมันก็มี ไม่เป็นไรค่ะคือรู้แล้วว่าสุดท้ายก็ต้องตอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆก็มันก็มีมีเรื่องเอ่ออ่ะ ที่ที่ที่คิดเอาไว้เนาะก็จะเป็นเป็นประเด็นของเอ่อ ที่มีผู้ช่วยหาเสียงเข้ามาอะไรเงี้ยจะเป็นคุณชูวิทย์หรือเปล่าแต่ว่าเราทำเอกสารแจ้งไปแล้วว่าคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เออเขาเข้ามาเองเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็เออก็อาจจะมี อื่นๆอะไรเงี้ยจะต้องไปดูกันว่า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 มันจะเข้าอะไร
แต่กระบวนการคือเขาต้องเชิญเราไปให้ให้ให้ปากคำก่อน
เดี๋ยวมันจะมีหนังสือมาค่ะพี่ตอนนี้คือรอหนังสืออยู่เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจริงๆมันคือเรื่องอะไรได้ได้ได้แต่คาดเดาว่าเอ่อเรื่องอะไรที่ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมไว้บ้างหรือว่าเตรียมคำตอบให้พร้อมไว้บ้าง
กระแสในพื้นที่เป็นไงช่วงนี้ยังโอเคอยู่
โอ้
ดีตอบรับ
คือ ไปลงพื้นที่นี่คือแบบว่าเวลาเครียดเนี่ยคือกลับไปลงพื้นที่เลยจะได้แบบรับคำตอบรับได้รับกำลังใจจากประชาชนแบบอย่างล้นหลามมากเลยคือ คือดีใจมากเลยที่คือดีใจที่คนเขารักเราแล้วก็แบบฝากความหวังไว้ที่เรามากขนาดนี้แล้วก็ไม่อยากจะทำให้เขาแบบเสียใจไม่อยากทำให้ประชาชนผิดหวัง
อย่างอย่างกระแสตอบรับในพื้นที่อะครับคุณไอซ์
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่วันแรก
คือก็จริงๆตั้งแต่ช่วงก่อนการเลือกตั้งแล้วเนาะคือพอแบบโอเคพอแบบมันมันชิปอะเสียงมันชิปอะคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ คือเรียกว่าไงดีอะคือเขารักเรามากจนแบบว่าเรารู้สึกว่า ไม่อยากทำให้เขาผิดหวังเลยเพราะว่าแบบได้รับความรักได้รับความเอ็นดูได้รับความอบอุ่นมาอย่างท่วมท้นมากจริงๆ
อย่างพื้นที่เดิมคนในพื้นที่เขาแบบมี
คือก่อนหน้านี้ก็จะยังมีจะยังมีบ้างนะคะที่แบบโอเคอาจจะออกมาถามเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าเรื่องข่าว fake news อย่างเช่นเรื่องเอ่อยกเลิกบำนาญราชการอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ที่เดินไปทุกตารางนิ้วคือได้รับความรักได้รับแบบกำลังใจก็ประชาชนก็จะเข้ามาจับมือแล้วก็บอกว่าเออสู้ต่อไปนะ เออแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือพร้อมพร้อมพร้อมไปลุยแทนแน่นอนแบบยังไงแบบก็ไม่ทิ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเลือกมาแล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ คือเออเนี่ยประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้เรา
อย่างเมื่อเช้าที่ลงลงพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับพอหลังจากมีเอกสารกกตหลุดไปยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ปั่นจักรยานไปแล้วทุกคนก็จะเออถามว่าแบบโอเคเรื่องมันยังไงอะไรเงี้ยน่าห่วงไหมซึ่งเราก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่ไอซ์คนเดียวเนาะมีอีกเออเจ็ดสิบคนที่โดนเรื่องร้องเรียนเหมือนกันแล้วเราก็คงมีหน้าที่ที่จะชี้แจงไปว่าเออเอกสารหรือว่าข้อเท็จจริงต่างๆเป็นยังไงตอนนี้ก็รอเอกสารจากกกตค่ะอยากให้เขาส่งมาให้เร็วๆเหมือนกันหรือหรือโทรมาบอกเลยก็ดีนะคะว่าเรื่องอะไรเราจะได้เราจะได้เตรียมตัวในการตอบคำถามเพราะว่าเราไม่อยากให้เวลามันมันมันปล่อยผ่านล่วงเลยไปเนาะเพราะว่าคือในประเทศที่มันเป็นปกติเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยหลังเลือกตั้งไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อ่ะเขาก็จะประกาศรับรองสสกันแล้วเนาะแล้วก็โอเคถ้ามีเรื่องร้องเรียนอะไรคือคุณจะไป จัดการหลังจากนี้มันได้อยู่แล้วแต่ว่า ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้คือ หนึ่งเดือนผ่านไปมีแต่ข่าวออกมาว่าจะรับรองจะรับรองแต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่ได้รับรับรองใครเลยสักคนถูกไหมคะไอคิดว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามนะว่าสส หรือว่าผู้แทนราษฎรที่เขาเลือกมาในรอบนี้เนี่ยคือเขาลงคะแนนเสียงเลือกไปแล้วทำไมถึงยังไม่ได้เข้าไปทำงานแบบดำรงตำแหน่งแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรอะใช้อำนาจเต็มในการที่จะทำอะไรให้มันตามหน้าที่สักที ไอก็คิดว่าประชาชนเขาก็ตั้งคำถามแล้วเขาก็รอเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันมันรอไม่ได้เนาะเพราะว่าความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรื่องค่าครองชีพสูงเรื่องค่าแรงต่างๆเนี่ยมัน คือ คือ มันจะรอแม้แต่วันเดียวคือเขาก็เดือดร้อนเขาก็อยากเห็นแล้วว่าหน้าตาของคนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เขามันเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะขอบคุณมาก ยังไม่รู้เลยใช่
ครับคุณผู้ชมครับ
ได้แต่ได้แต่เดาว่ามันคือเรื่องอะไรแต่ว่ายังไม่รู้
เมื่อสักครู่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณไอซ์รัชนกนะครับ ว่าที่สสกทมของพรรคก้าวไกลนะครับก็มาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องของการที่กกตนั้น มีการแขวนเรื่องของเหล่าบรรดาว่าที่สสนะครับที่ยังคงมีเรื่องร้องเรียนนะครับและยัง ไม่ได้มีคำ เรื่องของการพิจารณาหรือวินิจฉัยออกมานะครับก็อาจจะยังไม่มีการรับรองทางกกตนะครับ
จ๋า
นะฮะทางตัวคุณไอซ์เองก็พูดในประเด็นนี้นะครับว่ายังไม่ทราบนะครับว่าเรื่องที่ทางถูกร้องนั้นคือเรื่องอะไรนะครับก็อยากให้ทางกกตนั้นเร่งส่งเรื่องมาให้โดยเร็วนะครับเพื่อที่จะได้ชี้แจงนะครับ คุณไอซ์เองก็บอกว่ากกตตอนนี้ก็ รู้เรื่องของหลายผู้สมัครด้วยกันที่ยังคงไม่ได้รับการรับรองนะครับแต่ก็อยากให้กกตนั้นเร่งดำเนินการเพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับยังไม่มีการรับรองกกตก็อยากให้กกตนั้นเร่งทำงานให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจว่าพรรคก้าวไกลนั้นจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องรอติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับรองสสที่เหลือนะครับของพรรคก้าวไกลนั้นจำนวนเจ็ดคนนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนั้นมีทางตัวคุณไอซ์หนึ่งคนนะครับแล้วก็พื้นที่ในต่างจังหวัดอีกหกคนของพรรคก้าวไกลที่ยังไม่ได้มีการรับรองเนื่องจากถูกร้องเรียนอยู่นะครับก็ต้องรอดูว่า ทางกกตนั้นจะมีการแจ้งว่าถูกร้องเรียนเรื่องอะไรนะครับซึ่งคุณไอซ์เองก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของการมีผู้ช่วยหาเสียงหรือไม่อย่างกรณีของคุณชูวิทย์เองที่มาให้กำลังใจคุณไอซ์บังเอิญเจอกันตอนที่ไปลงพื้นที่หาเสียงนะครับก็คุณไอซ์เองก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แต่ก็ต้องรอยืนยันรอเอกสารจากทางกกตก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาตยุติสัญญาลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ